เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมี น่ารักซะจน สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel นะคะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนดีดตบกันในเพลงหวานเย็นนะคะของวง mild นะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ใกล้จะถึงวาเลนไทน์กันแล้วนะคะ ก็มาเล่นเพลงที่มีความหมายดีๆกันบ้างนะคะ จะได้เข้ากับบรรยากาศเนอะ <laughs> ส่วนเพลงอกหักอกหักนะคะ เราเตรียมไว้ท่านหลังวันวาเลนไทน์นะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ มาแน่นอนนะคะ เพลงที่ทุกคนขอมานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาอ๋อลืม ก่อนดูนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กิฟกันด้วยนะคะ ใครที่กดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ก็ยังไงต่อดีล่ะ ลืมเลย <laughs> ก็มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะคะ เพลงนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ต้องใช้คาโป้ก็ได้นะคะ แต่ว่ากิฟเอามาคาดไว้เพราะว่าเวลาร้องนะคะ มันต่ำเกินไปนะคะ ก็เลยเพิ่มเสียงขึ้นมาเป็นช่องที่สามนะคะ ถ้าน้องๆที่ดูอยู่เป็นผู้ชายนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ จะได้เป็นคีย์ original ของวง mild เลยนะคะ ไหนๆก็คาดแล้วก็คาดไปสอนไปเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่งงกันนะคะ ก็เพลงนี้นะคะมีคอร์ดเยอะพอสมควรนะคะ กิฟก็อาจจะข้ามวิธีการจับคอร์ดไปนะคะ แต่ว่าจะมาสอนเป็น pattern แทนนะคะ เดี๋ยวกิฟจะขึ้นรูปคอร์ดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ มาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะคะ คอร์ด A minor เซเว่น นะคะ นี่นะคะ เวลาดึง pattern นะคะจะเป็นดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึงสายที่ห้า สาม สอง นะคะ อย่างนี้นะคะ ส่วนเวลาเกี่ยวนะคะ เราจะเกี่ยวสายที่สามกับสายที่สองนะคะ รวมกันนะคะจะเป็นดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ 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 หรือโดยที่ pattern นี้นะคะจะเท่ากับหนึ่งห้องนะคะ ในเพลงนี้จะเล่นหนึ่งคอร์ดต่อหนึ่งห้องอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นท่อน pre-hook นะคะ เดี๋ยวกิฟจะเจาะท่อนนี้ให้ดูกันนะคะ ต่อมานะคะคอร์ด ดี เซเว่น นะคะ เราจะดึง สี่ สาม สอง นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด G นะคะ เราจะดึงสายที่ หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด อี เซเว่น นะคะ เราจะดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด C นะคะ เราจะดึง ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด D นะคะ เราจะดึง สี่ สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด E minor เซเว่น นะคะ ดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่งงนะคะว่า เอ่อ สายนี้เราไม่ได้กด เราไม่ต้องจับคอร์ดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าจับไปก็ไม่มีโน้ตออกมา แต่ว่ากิฟแนะนำว่าให้ฝึกจับไปนะคะ ก็เผื่อบางเพลงเราอยากจะเล่นเป็นตีคอร์ดอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ไม่สับสนนะคะ ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะคะ อยากให้ลองฝึกกันดูนะคะ อ่ะกลับมาที่ E minor เซเว่น นะคะ ดึง หก สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ต่อมาคอร์ด B minor เซเว่น นะคะ เราก็จะจับแบบไม่ใช่คอร์ดทาบนะคะ ตามรูปที่ขึ้นไว้นะคะ นี้นะคะ ดึง ห้า สาม สอง แล้วก็เกี่ยว สาม กับ สอง นะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ เดี๋ยวเรามาลองเล่นในท่อน verse เปล่าๆ ไปพร้อมๆกันดูนะคะ สี่ห้องนะคะ สาม สี่ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ เปลี่ยนคอร์ด ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ดึง ตบ ดึง เกี่ยว ตบ ก็สำหรับคอร์ดในท่อน B hook นะคะ มันจะมีคอร์ด C sharp dim นะคะ กิฟก็อาจจะไม่ได้จับคอร์ดนี้นะคะ แต่จับ C ธรรมดาแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมๆกันดูนะคะ ท่อนนี้จะเล่นคอร์ดละสองห้องนะคะ ใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันจะมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นก็จะลงที่ C ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับท่อนแรกนะคะ ก็จะมาตรงคำว่าเจ้าหญิงนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะร้องไปก่อนที่จะเล่นนะคะ สาม สี่ เธอไม่ใช่เจ้าหญิงอยู่ในนิยาย เธอไม่ใช่ดอกไม้อยู่ในนิทาน ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย เธอนั้นให้ความรักต่อกันมากมาย เติมให้มีความหมายให้เต็มหัวใจ เธอนั้นทำให้ฉันสดใส ร่าเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันจะมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจเธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกันก็จะประมาณนี้นะคะอาจจะร้องผิดๆถูกๆไปบ้างนะคะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ